เรื่องนี้ขอบอกต่อ
เรียกได้ว่าเราก็น่าจะพอทราบกันอยู่นะคะ เพราะว่าพูดกันมาหลายๆครั้งนะคะ ในเรื่องของการอ่านนี่ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหนอายุเท่าไหร่นะคะ เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากๆนะคะ วันนี้จะพาเข้าไปที่สถานพินิจค่ะ เขามีกิจกรรมในเรื่องราวเกี่ยวกับการอ่านด้วยนะคะ แต่ให้นิตาบอกเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนค่ะ ต้องเรียนพูดคุยกับท่านเจ้าของเรื่องก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณฟาร์ม หรือคุณสุนทรี อึ้งเกลี้ยงนะคะ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟาร์มค่ะ
คุณฟาร์มคะให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ชื่อฟาร์มนะคะ สุนทรีอึ้งเกลี้ยงค่ะ อย่างที่คุณนิตาแนะนำไปตั้งแต่ต้นค่ะ ตอนนี้ฟาร์มเป็นนักสังคมสงเคราะห์อยู่ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานีค่ะ
คุณฟาร์มเองนี่คือทำหน้าที่ในการดูแลน้องๆเยาวชนที่อยู่ระหว่างการคุมความประพฤติอะไรอย่างนี้แบบนี้ปะคะ
คือในส่วนของสถานพินิจเองค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ พอพูดถึงสถานพินิจเนี่ย แวบแรกจะนึกขึ้นเลย คุกเด็กใช่ไหม คุกเด็กเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าน่าตื่นกลัว
อืม
น่าชวนสยองแน่เลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยากจะชวนทุกท่านได้รู้จักสถานพินิจเล็กๆนะคะ คือในส่วนของสถานพินิจหรือว่าสถานพินิจปทุมเองอะค่ะ อยู่ภายใต้กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ซึ่งใหญ่กว่านั้นก็คือเป็นกระทรวงยุติธรรมค่ะ ในส่วนของสถานพินิจปทุมอะค่ะ ที่ดูแลน้องๆอะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะของการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์พัฒนา แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูอะค่ะ ซึ่งอาจจะแตกต่างไปเลยจากความรู้สึกของหลายๆคนที่รู้สึกว่าถ้าเข้ามาสถานพินิจต้องถูกควบคุมควบคุมขังหรือว่าแบบว่าต้องน่ากลัวแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะสถานพินิจค่ะเน้นในเรื่องของการดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเป็นหลัก เพราะว่าเรามีมุมมองต่อการดูแลเด็กที่กระทำผิดอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะจะต้องออกไปสู่สังคม เพราะฉะนั้นในการที่เด็กอยู่กับเราในชั่วคราวหรือชั่วขณะตามคำสั่งศาลเนี่ยค่ะ เราจะต้องช่วยเหลือเด็กหรือว่าพัฒนาเด็กๆให้ให้สามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้อย่างดีที่สุดอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนของที่ฟาร์มดูแลเด็กๆค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเด็กๆเองเขาก็จะมีกิจกรรมทำระหว่างที่อยู่ในสถานพินิจใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
ในส่วนของกิจกรรมที่อยู่ในสถานพินิจอะค่ะ ปกติแล้วอะค่ะ ในสถานพินิจเองก็จะมีตารางเรียนค่ะ คล้ายๆกับโรงเรียนเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเน้นในส่วนของเรียนทักษะชีวิต ในส่วนของการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรม To be number one กิจกรรมที่เป็นการฝึกอาชีพระยะสั้น หรือว่าเป็นกิจกรรมที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาจากกิจกรรมในตามโอกาสต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆ เป็นซีซั่นนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการแข่งขันวิชาการนะ จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมแข่งขันวิชาชีพนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วจะมีแบบการเรียนแบบการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของการเรียนก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนกศน ค่ะในในสถานพินิจเองอะค่ะก็จะมีการสอนในระบบของกศนเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเด็กคนไหนที่มีความสามารถหรือว่าเขามีศักยภาพมากพอตั้งแต่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ระหว่างเนี้ยที่เขามาถูกควบคุมตัวค่ะเขาเคยเรียนในโรงเรียนระบบหรืออาจจะเป็นวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะเราเองก็ส่งเสริมเรื่องนี้เหมือนกันเราก็พยายามผลักดันแล้วก็ต่อยอดให้น้องๆคือไม่ไม่ได้ชะงักหรือว่าหยุดเรียนนะคะถ้าคนไหนที่สามารถที่จะแบบเรียนระหว่างที่อยู่ที่สถานพินิจได้แต่ก่อนอาจจะไม่ได้มีเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้คือมีเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะประสานงานหรือว่าคุยกับคุณครูอะไรเงี้ยค่ะให้ให้ช่วยเหลือเด็กลักษณะนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคนไหนที่อาจจะมีความสนใจที่อยากจะออกไปเรียนในแบบว่าเป็นโรงเรียนในระบบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วยเหลือหรือว่าผลักดันให้น้องๆได้เข้าไปเรียนในระบบเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเรื่องการเรียนค่ะ
ค่ะ อืม แปลว่าเราก็เหมือนกับมองไปถึงอนาคตของเด็กๆด้วยของเยาวชนด้วย ในวันที่เขากลับตัวแล้วกลับไปใช้ชีวิตปกติ เขาก็ต้องมีทั้งทักษะวิชาชีพนะคะ ในเรื่องของทักษะการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เขาจะไม่ขาดช่วง ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอย่างกิจกรรมล่าสุดนี่คือเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมโครงการเกี่ยวกับการประกวดในเรื่องของการอ่านหนังสือเสียง ที่มาที่ไปของโครงการเป็นยังไงอะคะ
ใช่แล้วค่ะกิจกรรมล่าสุดที่เราได้ส่งเข้าประกวดนะคะคือต้องบอกงี้ค่ะว่าจริงๆแล้วสถานพินิจปทุมอะค่ะด้วยส่วนของโดยพื้นฐานของเจ้าหน้าที่เองอะค่ะมีความสนใจแล้วก็มีความกระตือรือร้นในการที่จะแบบว่าให้น้องๆอะค่ะเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมจากภายนอกอยู่เราจะส่งเด็กๆเข้าประกวดในในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นของกรมเองหรือว่าของหน่วยงานอื่นๆที่ที่ให้โอกาสเด็กของสถานพินิจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะพยายามที่จะผลักดันอย่างต่อเนื่องอะค่ะซึ่งโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่รับผิดชอบโดยกรรมการสงเคราะห์ของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดอะค่ะเป็นอันนี้คือเป็นต้นเรื่องเลยแล้วก็ในในส่วนของท่านประธานกรรมการสงเคราะห์อะค่ะก็ร่วมกับกรมพินิจที่จะประชาสัมพันธ์รับผู้ที่เข้าประกวดอะค่ะเป็นสถานพินิจแล้วก็ศูนย์ฝึกอบรมอะค่ะทั่วประเทศอะค่ะให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ซึ่งสถานพินิจปทุมอย่างที่บอกค่ะเราไม่พลาดแน่นอนเราผลักดันเราส่งเสริมเด็กๆในในเรื่องนี้ด้วยค่ะก็โครงการนี้มีชื่อว่าการประกวดอ่านหนังสือเสียงอะค่ะแล้วก็มีวัตถุประสงค์อะค่ะที่ที่เขาแบบว่าสำคัญสำคัญเลยคือเขาอยากจะให้เด็กๆทั่วประเทศอะค่ะได้ได้เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ได้ได้เห็นถึงความสำคัญของการให้เอ่อหมายถึงว่าเป็นผู้ให้ให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงคือเขาพยายามจะเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านซึ่งเป็นคุณลักษณะที่อยากจะให้เด็กๆได้ได้มีติดตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโครงการนี้มาพอเราเห็นโครงการนี้อะค่ะรับรับสมัครปุ๊บเราก็พูดคุยกันในทีมแล้วก็รับสมัครเด็กๆในบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตเรียกว่าบ้านปทุมนะคะด้วย
ค่ะ
ด้วยความที่บรรยากาศของการที่เราดูแลเด็กๆอะค่ะเราดูแลเด็กเหมือนแบบลูกเหมือนพี่เหมือนน้องอย่างเงี้ยเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆทุกคนจะเรียกเจ้าหน้าที่ผู้ชายว่าพ่อเรียกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงว่าแม่อันนี้คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบรรยากาศของการดูแลเด็กๆของบ้านปทุมเองนะคะก็พอพอบ้านปทุมเราก็คุยกันแล้วก็รับสมัครเด็กๆประกาศอะค่ะเหมือนกับเราเราก็เชิญชวนเด็กๆอะไรเงี้ยว่าเออมีใครสนใจหรือมีความสามารถด้านด้านการอ่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็มี
อืม ค่ะ
น้องๆมีเด็กๆอะค่ะเข้าเข้ามาร่วมซึ่งหนึ่งคนที่เข้ามาประกวดเนี่ยค่ะหมายถึงว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้องๆที่เป็นสมาชิกชมรม ทู บี Number One อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆให้ความสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้มีน้องๆที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมนี้เยอะไหมคะ
มีคนที่เข้าร่วมสมัครในตอนนั้นนะคะก่อนที่เราจะไปประกวดในระดับประเทศอะค่ะเราก็ประกวดกันเองในบ้านของเราก่อนใช่ค่ะเราก็จัดแบบคล้ายๆลักษณะออดิชั่นอะไรเงี้ยค่ะให้
ค่ะ ค่ะ
ให้แบบว่าให้เรื่องราวเล็กๆไปอ่านไปดีไซน์ของตัวเองมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะมีการประกวดเล็กๆในบ้านเราก่อนเพื่อที่จะเราจะเฟ้นหาแล้วก็คัดคนที่แบบว่าโอเคดูโดดเด่นแล้วก็สามารถพัฒนาได้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปที่จะไปแข่งกับสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีน้องๆที่ให้ความสนใจประมาณสิบห้าคนค่ะที่ที่เข้ามาออดิชั่นกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คัดสุดท้ายสุดท้ายแบบสุดท้ายเนี้ยค่ะเราก็คัดเหลือสองคนจากสิบห้าเหลือสองคนนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ เรียกได้ว่ามีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปอาจจะต้องเฟ้นหายากหน่อยเพราะว่ามีอยู่ตัวเลือกไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่นี่คือมีตัวเลือกเยอะมาก ออดิชั่นภายในก่อนถึงจะออกไปเจอข้างนอก
ใช่ค่ะ
แล้วสองคนที่เป็นตัวแทนได้ข่าวว่าออกไปข้างนอกก็ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะมีหนึ่งในจำนวนสองผลงานที่เราส่งเข้าประกวดสองผลงานค่ะแล้วก็มีน้องหนึ่งคนที่ได้รับรางวัลค่ะเป็นรางวัลชมเชยค่ะซึ่งก็ได้มีเป็นรางวัลในเรื่องของใบประกาศแล้วก็เงินรางวัลด้วยค่ะจากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
โอ้โฮ ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วกิจกรรมต่างๆภายในบ้านประทุมนะคะ อย่างที่คุณฟาร์มได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันมีส่วนในการที่ทำให้เด็กๆนะคะ ที่วันหนึ่งเขาอาจจะหลงผิดพลาดพลั้งใดๆไป แล้วมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย มันทำให้เขาได้พัฒนาตัวเอง ได้พัฒนาบุคลิกภาพ ได้พัฒนาความคิดการอ่านอะไรของเขามากขึ้นไหมคะ
อ๋อเราค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยนะคะจากที่เราให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะคือต้องเล่าให้ฟังเล็กๆนิดนึงค่ะว่าในในบรรยากาศในตอนที่เราออดิชั่นนะคะเด็กๆค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเราด้วยอาจจะด้วยบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่เองอะค่ะพยายามแบบว่ากระตุ้นแล้วก็คนรับผิดชอบโครงการเองก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าแสดงออกให้ให้เด็กๆเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะการอ่านหนังสือเสียงแล้วก็หนังสือเสียงเนี้ยจะนำไปส่งต่อให้กับผู้พิการทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเขาก็เหมือนเห็นความสำคัญกับเราร่วมร่วมกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเด็กๆตื่นเต้นได้เข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ปุ๊บอะค่ะ กิจกรรมต่างๆที่จริงๆแล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่คุณฟาร์มเล่าให้ฟังมาเรามีกิจกรรมมากมายไม่ใช่แค่ในเรื่องของการอ่านอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีกิจกรรมที่เสริมในเรื่องของทั้งความรู้ทักษะวิชาชีพ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ที่เราให้กับเด็กๆระหว่างที่เขาอยู่ที่เนี่ยค่ะ มันทำให้เขาพัฒนาเปลี่ยนแนวคิดหรือว่าเติบโตขึ้นอะไรยังไงแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ส่วนของการพัฒนาค่ะอย่างแรกที่ที่เห็นได้ชัดคือพอเขามีความกระตือรือร้นจะเข้าร่วมกิจกรรมอะค่ะเราก็เสริมพลังให้เขาเลยค่ะเราก็ชื่นชมเขาให้กำลังใจเขาด้วยด้วยคำพูดอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งแรกเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เห็นเขาค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงอะค่ะพอเขากระตือรือร้นแล้วพอเขามาบันทึกเสียงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเราก็เห็นเขาว่าเขาตั้งใจเขารับผิดชอบอะค่ะมันมีเด็กคนนึงอะค่ะคนที่ได้รางวัลเนี่ยค่ะที่เขาใกล้ที่จะต้องตัดสินแล้วเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังมีความแบบรับผิดชอบแล้วก็ใส่ใจที่จะที่จะอัดเสียงเพื่อเพื่อส่งเข้าประกวดเพราะว่าเขาเขาได้รับการคัดเลือกมาแล้วเขาได้เหมือนแบบว่าได้รับมอบหมายมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เราเห็นในในตัวเขาเหมือนกันแล้วก็เราได้มีการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเอ่อก่อนก่อนที่เขาจะเริ่มที่จะบันทึกเสียงอะไรเงี้ยค่ะมุมมองต่อเรื่องต่อหนังสือเป็นยังไงมุมมองต่อต่อตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็เริ่มเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความสามารถที่หลากหลายนะเขาเขามีข้อดีนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ข้อเสียหรือความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นที่เขาต้องก้าวเข้ามาสู่สถานพินิจอะค่ะแต่จริงๆแล้วความสามารถที่เขามีอะถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาเห็นก่อนหน้านี้อะค่ะเขาอาจจะใช้มันได้ในทางที่ถูกมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยให้กำลังใจเขาแล้วก็แล้วก็บอกเขาไปเลยว่าเราอะเชื่อมั่นในตัวเขานะว่าเขาจะแบบสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้เพราะฉะนั้นในเมื่อคนอื่นซึ่งเป็นเราเนี่ยที่เป็นคนอื่นนะเชื่อมั่นในตัวเขาขนาดเนี้ยมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยเห็นว่าเออเขาเขาเขาก็เริ่มที่จะแบบรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็เหมือนมีทักษะหนึ่งที่เขาเริ่มมีติดตัวก็คือทักษะการกล้าแสดงออกที่เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยต้องบอกงี้ค่ะว่าเด็กเด็กๆหลายๆคนที่เข้าสู่สถานพินิจอะค่ะค่อนข้างที่จะไม่กล้าแสดงออกเลยแล้วก็ขาดความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะแต่การที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนี้เองก็ตามอะค่ะมีเด็กๆหลายคนที่เริ่มที่จะแบบพอมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็เริ่มที่จะกล้าแสดงออกอะไรที่มันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะที่ที่ผ่านมาคือเขากล้าแสดงออกแหละแต่มันอาจจะเป็นการกล้าแสดงออกในในมุมที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องแต่ว่าวันนี้เหมือนเขาได้ได้ได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความกล้าของเขาที่มีอะมันสามารถ
อืม อืม อืม
ฉายแสงในในมุมที่ดีฉายแสงในมุมที่แบบถูกต้องได้นะแล้วเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนที่เราเห็นข่าวกันที่เด็กเยาวชนอาจจะมีการยกพวกตีกันที่แบบมันเหมือนเป็นความที่ต้องการ อ่า เขาเรียกว่าพรรคพวกเป็นกลุ่มก้อนรุ่นพี่รุ่นน้องใครมาทำพวกฉันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการแสดงออกในเรื่องของความรุนแรงที่เราเห็นกันในสังคมตอนนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งหลายๆครั้งที่จากอารมณ์ชั่ววูบแบบนั้นมันก็ก่อให้เกิดความผิดพลาดแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ ช่วงนี้ฮอตฮิตมากเลยค่ะ เราจะมีคดีลักษณะนี้ค่ะ เข้ามาบ่อยครั้งมากในช่วงสิ้นปีที่แล้วจนกระทั่งต้นปีนี้ค่ะ เป็นคดีเกี่ยวกับความรุนแรงในเรื่องของพวกพ้องหรือต่างสถาบันก็ยังมีนะคะ ซึ่ง มันยังเป็นข้อท้าทายของของสถานพินิจเองเหมือนกัน เพราะว่าจังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดปริมณฑลค่ะ แล้วก็จะเจอคดีลักษณะเนี้ยต่อเนื่องมาหลายปีแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีความพยายามที่จะใช้มาตรการเชิงรุกที่เข้าไปสู่สถานศึกษาในในโครงการหนึ่งสถานพินิจหกสถานศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ พยายามที่จะไปชี้ให้เขาเห็นอะไรเงี้ยค่ะว่าลักษณะเนี้ยมันจะนำไปสู่ความผิดพลาดแล้วนำมาสู่สถานพินิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะ พอที่เราได้ทำงานกับเด็กกลุ่มนี้หลายๆครั้งแล้วเราก็เห็นเหมือนกันว่าจริงๆแล้วบางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบเป็นเรื่องของประวัติด้านครอบครัวอดีตที่ผ่านมา หรือว่าเป็นการหล่อหลอมของเขาที่ผ่านมาทำให้มี mindset หรือว่ามีมุมมองต่อการใช้ความรุนแรงการรวมกลุ่มแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาใช้ศักยภาพเชิงบวกของเขาอ่ะไปรวมกลุ่มแบบอื่นเพื่อทำกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านั้น พอประสบการณ์ที่เขามีมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นในรูปแบบของความรุนแรง เขาก็เลยอาจจะแสดงออกไปแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งนี้จริงๆก็ต้องการความเข้าใจจากสังคมด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้พอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยหลายๆคนก็แบบอาจจะแบบส่ายหน้าเอือมระอา ทำไมเป็นแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็ดูมันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องมายาวนานมากๆแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งเกิดด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆทุกๆคนทั้งคนในครอบครัว คนในสังคมก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้เขาแบบไปในทางที่ถูกต้องได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะครอบครัวเอง ซึ่งหลายคนจะรับรู้และเข้าใจร่วมกันเลยว่าครอบครัวถือว่าเป็นสถาบันที่เป็นสถาบันพื้นฐาน เป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กในสถานพินิจเอง หรือว่าเป็นเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษาค่ะ ครอบครัวถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มีส่วนในทุกๆช่วงอายุของเด็กคนหนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วก็สังคมเองเหมือนกันค่ะ สังคมก็เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าสังคมก็มีส่วนที่จะหล่อหลอมหรือว่าผลักดันหรือพัฒนาหรือว่าขับเคลื่อนเด็กคนหนึ่งไปสู่ทิศทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ สังคมก็เป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจหรือว่าการรับรู้ของครอบครัวและสังคมอะค่ะ หากรับรู้ไปในทิศทางที่เข้าใจตัวเด็กเองหรือเข้าใจพัฒนาการของวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเข้าใจบริบทต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะสามารถลดโอกาสของการทำผิดของเด็กลงได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ในมุมมองของฟาร์มเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็คือสำคัญมากๆนะ แล้วก็จำเป็นเหมือนจะผลักภาระให้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งก็คงไม่ได้ ครอบครัวสำคัญ พ่อแม่สำคัญนะคะ แต่บางทีถ้าสังคมเองก็ไม่ให้โอกาส
ใช่ค่ะ
หรือแบบไม่เปิดทางให้เด็กเขาไปในทางที่ส่งเสริมที่จะให้เขาทำสิ่งดีเหมือนที่ทางบ้านประทุมเองเนี่ยส่งเสริมให้เด็กๆแม้เขาจะเคยผิดพลั้งผิดพลาดมาก่อน ก็ยังมีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้เขาเห็นความสามารถ เห็นศักยภาพ แล้วก็เพิ่มเติมความมั่นใจให้เขาได้แบบพัฒนาตัวเอง เมื่อเขาออกสู่โลกกว้าง เขาก็จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้วยความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะคุณนิตาค่ะว่าการที่เราทำงานกับเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ เราเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ทุกคนหรือว่าเด็กทุกคนนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แม้ว่าวันนี้เขาจะเคยก้าวพลาดหรือผิดพลาด แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกไปตลอดชีวิตของเขา เขาสามารถที่จะมองเห็นตัวเองด้านดีของตัวเองมองเห็นด้านดีของคนอื่นแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมดีกว่าวันนี้ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้ค่ะนี่คือเป็นความเชื่อและความเชื่อมั่นของเราในการทำงานกับเด็กกลุ่มนี้ค่ะ
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยถามว่าคุณฟาร์มเองอยู่กับเด็กๆมานะคะ แล้วก็จะได้เห็นพัฒนาการ เห็นแต่ละคนที่แบบผิดพลาดเข้ามาจริงๆแล้ว ถ้าอยากจะฝากถึงครอบครัวหรือเราอยากจะฝากถึงต้นตอก่อนที่จะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ มีคำแนะนำไหมคะ
ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วโดยปัจจัยสำคัญที่เป็นสาเหตุของการกระทำผิดของเด็กและเยาวชนนะคะปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่ามันเป็นเรื่องของพื้นฐานจากครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งเป็นพื้นฐานของตัวเด็กด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพื้นฐานจากหลายๆส่วนในสังคมด้วยส่วนหนึ่งไม่ได้ผลักภาระให้ใครหรือว่าไม่ได้โทษใครว่าเป็นคนผิดเพียงคนใดคนหนึ่งค่ะหลายๆอย่างก็ประกอบรวมกันเป็นสาเหตุของการทำผิดของเด็กแต่ละคนนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสาเหตุหรือปัจจัยที่แตกต่างกันมาแต่ว่าเท่าที่เราประเมินหรือว่าเท่าที่เราสำรวจมาจากประสบการณ์ทำงานนะคะครอบครัวถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะที่เป็นพลังหรือว่าจะเป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวจะเป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากอะค่ะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวค่ะอาจจะไม่เข้าใจในมุมมองบางอย่างว่าเอ้ยทำไมลูกลูกเราถึงเป็นอย่างนี้หลานเราถึงเป็นอย่างนี้ทำไมตั้งคำถามมากมายกับเด็กคนนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ความอยากจะฝากนิดนึงว่าการตั้งคำถามเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งคืออาจจะลองเข้าไปนั่งข้างๆเขาอาจจะลองเข้าไปยืนเคียงข้างเขาไปรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะพฤติกรรมที่ที่เขาไม่น่ารักแบบนั้นนะคะมันมีเหตุผลนะคะเหตุผลนั้นคืออะไรเหตุผลนั้นสามารถคุยกันได้ไหมเหตุผลนั้นสามารถที่จะประคับประคองเขาไม่ให้ก้าวเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมได้ไหมถ้าเป็นไปได้อะค่ะครอบครัวจะเป็นจุดแรกจุดสำคัญที่ที่จะประคับประคองไม่ให้เด็กก้าวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะอีกปัจจัยหนึ่งค่ะระบบการศึกษาหรือในส่วนของสังคมอะค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเราจะพบว่าเด็กๆที่เข้ามาหาเราอะค่ะส่วนใหญ่จะถูกผลักไสจะถูกผลักดันกดดันให้ออกจากระบบการศึกษาพอเด็กๆที่ออกจากระบบการศึกษาไปแล้วอะค่ะเขาก็จะมีเวลาว่างเยอะแล้วแล้วก็จะใช้เวลาว่างของเขาในทางไม่ไม่น่ารักเลยนะคะแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าในส่วนของระบบการศึกษาหากเป็นไปได้ค่ะอยากจะให้ประคับประคองเด็กคนหนึ่งให้ให้อยู่ในระบบการศึกษาให้ได้มากที่สุดหรือว่าถ้าเขาไม่สามารถเรียนในวิชาการได้ลองสำรวจหรือลองมองเด็กคนนี้สิว่าเขามีข้อดีหรือมีจุดเด่นด้านอื่นอีกไหมหากเขามีด้านดีและจุดเด่นด้านอื่นลองส่งเสริมและสนับสนุนเขาเพราะว่าเชื่อว่าเด็กทุกคนไม่เหมือนกันค่ะเด็กทุกคนมีความแตกต่างกันบางคนอาจจะสามารถเรียนได้ในระบบแบบว่าโดดเด่นไปเลยแต่บางคนเขาอาจจะเรียนในวิชาการไม่ได้แต่เขาโดดเด่นเรื่องเรื่องอื่นๆเขามีความสามารถหรือมีความถนัดเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเราไม่อยากจะให้เด็กคนนึงที่หลุดออกจากระบบการศึกษาค่ะแล้วก้าวมามาสู่สถานพินิจอะค่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนหรือว่าระบบการศึกษาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่อยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะประคับประคองในส่วนนี้ด้วยนะคะแล้วก็
อืม อืม
อยากจะฝากถึงเด็กๆเองอะค่ะ ตัวน้องๆเองอะค่ะ ว่าที่อาจจะยังไม่เคยก้าวเข้าสู่สถานพินิจหรือกระบวนการยุติธรรมนะคะ อาจจะยังแบบว่าโอ้หัวเลี้ยวหัวต่อ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะขาข้างนึงก้าวก้าวเข้ามาแล้วหรือมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วน้องๆไม่ไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังนะคะ จริงๆแล้วมีหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายในสังคมอะค่ะที่ที่พร้อมจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมน้องๆอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เจอกันเท่านั้นเอง น้องๆอาจจะต้องเฟ้นหาหรือค้นหาหรือให้โอกาสตัวเองอะค่ะ
อืม ค่ะ
เข้าไปสู่เรื่องราวใหม่ๆหรือประสบการณ์ใหม่ๆ มันจะมีโครงการเท่าเท่าที่ฟาร์มทราบอะค่ะ มันจะมีโครงการหรือมีหน่วยงานหลายๆอย่างที่พยายามจะเข้าไปทำงานกับเด็กๆนอกระบบ หรือเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเองอะค่ะ มันจะมีโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่ที่ส่งเสริมและพัฒนาความถนัดของน้องอะค่ะ อาจจะไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการเรียนอย่างเดียว แต่ว่าบางคนมีความถนัดเรื่องกีฬา เรื่องศิลปะ หรือเรื่องความสามารถเรื่องอื่นๆ ซึ่งตอนนี้มันมันไปไกลมาก หมายถึงว่าความถนัดหรือความสนใจอะค่ะ สามารถค้นหาได้ได้ง่าย แล้วก็มีเรื่องราวที่แบบไปไกลมาก worldwide มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้น้องๆเปิดโอกาสให้ตัวเอง อยากจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วน้องๆไม่ได้อยู่เพียงลำพัง น้องๆยังมีโอกาสอื่นๆ น้องๆยังมีอย่างน้อยที่สุดน้องๆยังมีตัวเองที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะอยากจะให้เห็นคุณค่าแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปอะค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณฟาร์มบอกนี่แหละ ก็คือมันไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นเด็กที่เกิดขึ้นในบ้านของเราในสังคมของเราแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลประคับประคอง และที่สำคัญก็คืออย่างที่เรื่องของการเปิดโอกาส ไม่ใช่แค่ตัวของคนรอบข้างที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเท่านั้น น้องๆก็ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วย อย่างที่ทางคุณฟาร์มนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ทำกันที่บ้านปทุมที่สถานพินิจแห่งนี้ค่ะ เราก็พยายามที่จะหาสิ่งที่เด็กๆได้มาทดลองได้มาเจอเจอกับความสามารถของตัวเอง เหมือนที่กิจกรรมต่างๆที่เราทำกันมาทั้ง To be number one นะคะ การประกวดต่างๆก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพและให้เด็กๆค้นพบตัวเอง เหมือนที่น้องเขาเองเขารู้สึกว่าฉันทำสิ่งนี้ได้แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก เพราะว่าทำเพื่อคนอื่นด้วยอะ
ใช่ค่ะ ความคิดว่าความภาคภูมิใจในตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พอเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราภาคภูมิใจในตัวเอง เราจะมีกำลังมีพลังในการที่จะส่งต่อให้คนอื่นต่อไปอะค่ะ คำว่าคนอื่นไม่ได้หมายถึงแค่หนึ่งคนสองคน แต่หมายถึงว่าคนที่มีความภาคภูมิใจตัวเองอาจจะมองเห็นคนอื่นๆอีกมากมายที่ที่ที่เขาจะเข้าไปเป็นผู้ให้ในอนาคตได้ค่ะ
เหมือนโครงการเรามาคุยกันในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการอ่านหนังสือเสียง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการอ่านที่เราอ่านกันปกตินี่แหละ
ค่ะ
บางคนได้ค้นพบว่าเสียงของเราที่เรารู้สึกว่าก็ธรรมดาไม่ได้อะไร
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีประโยชน์มากกับการที่เราอ่านหนังสือเล่มนึงเรื่องนึงหรือเรื่องที่เป็นเป็นประโยชน์และส่งต่อไปถึงผู้พิการทางสายตาที่เขาไม่สามารถอ่านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีงามมาก
ใช่
อืม
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมอื่นๆของทางบ้านปทุมที่เราทำกันเป็นประจำหรือว่ากิจกรรมอะไรที่น่าสนใจที่เราทำกันอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะกิจกรรมอื่นๆที่ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วอย่างที่พูดไปในช่วงต้นนะคะว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกทักษะทางสังคมต่างๆเพื่อเตรียมน้องๆให้ให้มีความพร้อมในระดับหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้าเขาก้าวเข้าไปสู่การใช้ชีวิตในสังคมอะค่ะเขาจะยอมรับตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ยอมรับผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมประจำที่เราทำอยู่แล้วอะค่ะกิจกรรมอื่นๆที่ที่จะเป็นแบบว่าเป็นเฉพาะมีตามโอกาสต่างๆอะค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของอย่างที่ผ่านไปค่ะเมื่อเมื่อสักครู่ได้ได้กล่าวถึงไปแล้วคือกิจกรรม To be number one นะคะที่ที่สถานพินิจปทุมเองก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดที่เราจะลดโอกาสที่เด็กๆจะเข้าไปเสี่ยงหรือว่าไปมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะค่ะเพราะว่าคดีส่วนใหญ่ที่เข้าสู่สถานพินิจเองก็เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราให้ความสำคัญอีกอันนึงเพราะว่าจะให้เด็กๆตระหนักถึงผลกระทบต่างๆของยาเสพติดด้วยแล้วก็ให้เขาได้แสดงความสามารถได้แสดงศักยภาพของตัวเองสู่สายตาคนอื่นสู่สังคมให้เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กๆก็มีความสามารถอะค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆอาจจะไม่ได้เป็นกิจกรรมค่ะแต่ว่าสถานพินิจปทุมเองมีพยายามส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการเรียนต่อแล้วก็เรื่องของการทำงานนะคะสถานพินิจปทุมเองเป็นสถานพินิจที่ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นแล้วก็ action ในเรื่องของการเรียนแล้วก็การส่งต่อเรื่องของการทำงานนะคะเพราะว่าเราเห็นความสำคัญตรงนี้จริงๆว่าน้องๆอยู่ในวัยเรียนนะคะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าถ้าคนไหนที่มีศักยภาพหรือว่าเรียนมาจากข้างนอกอยู่แล้วเราก็พยายามที่จะไม่ให้เขาขาดตอนให้เขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่องของการทำงานเราก็คนไหนที่อายุถึงสิบแปดหรือว่าอายุที่พอจะฝึกงานได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผลักดันให้ให้ไปทำงานแบบไปกลับไปเช้าเย็นกลับหมายถึงว่าเด็กๆยังถูกควบคุมตัวในสถานพินิจนะคะยังไม่ได้ปล่อยกลับบ้านเพียงแต่ว่าเราใช้ช่วงเวลากลางวันนะคะให้เขาไปฝึกงานในบริษัทใกล้ๆเราอะไรเงี้ยค่ะเราเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความสนับสนุนจากเครือข่ายเช่นเดียวกันที่ที่ให้โอกาสเด็กๆเข้าไปลองฝึกงานทดลองอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆที่สถานพินิจปทุมทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้ดีงามมากๆนะคะภารกิจหนักหนาสาหัสเหลือเกินจริงๆแล้วถามว่าทำด้วยความรักทำด้วยหัวใจมากกว่าหน้าที่แน่นอนอยู่แล้วสำหรับเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะคะแต่จะดีมากๆนะคะถ้าครอบครัวเข้มแข็งสังคมเข้มแข็งและเด็กๆไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจะดีมากถ้าเรา
<chuckles>
มีจำนวนเด็กแบบว่าในการดูแลแค่แบบว่าไม่ไม่มากแล้วก็โอกาสที่เด็กๆจะก้าวเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมมีน้อยลงเราจะดีใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เปิดโลกนะคะแล้วก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสังคมจริงๆที่หลายๆคนอาจจะมีการพูดถึงตามเนื้อข่าวบ้างทำไมรู้สึกแบบนั้นแบบนี้นะคะแต่พอได้มารับรู้เรื่องราวจริงๆก็คงจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะแล้วก็น้องๆเองอยากให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ อยากให้แบบเหมือนมีอะไรก็พูดคุยกับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เราไว้ใจได้ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดเราพลาดพลั้งไปแล้วต้องมาอยู่ในสถานพินิจถามว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนามันก็คงไม่อยากไหมคะ
ใช่ค่ะน้อยคนมากที่จะอยากอยู่ในสถานพินิจนะคะหรือแทบจะไม่มีเลยค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ แต่ว่าใน ในเมื่อน้องๆมาอยู่ที่นี่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ ก็เรียกว่ายืนยันมั่นคงนะคะ ที่จะทำเพื่อน้องๆต่อไปด้วยนะคะ มีอะไรจะฝากถึงเยาวชนไทยหรือว่าฝากถึงครอบครัวเพิ่มเติมไหมคะ
ครอบครัวเป็นส่วนสำคัญจริงๆค่ะความย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีความสำคัญมากเป็นส่วนในการประคับประคองแล้วก็สนับสนุนน้องๆให้น้องๆก้าวไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีค่ะผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือตัวน้องๆเองอะค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดย้ำกับตัวเองนะคะน้องๆว่าจริงๆแล้วคนทุกคนเด็กๆทุกคนมีคุณค่าในตัวเองมีศักยภาพในตัวเองค้นหาความสามารถความดีงามของตัวเองให้เจอนะคะพอเรามั่นใจในตัวเองแล้วอะค่ะเราก็จะมีความมั่นใจหรือเห็นโอกาสในการที่จะส่งต่อให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังค่ะว่าไม่มีใครเข้าใจหรือไม่มีใครที่จะไม่เห็นคุณค่าของน้องๆเลยนะคะแสดงความสามารถในด้านที่ดีนะคะของน้องๆออกมานะคะเข้าไปสู่โอกาสต่างๆที่ที่มีในสังคมที่เชื่อว่าน้องๆจะจะพบเจอทิศทางหรือมีทิศทางในการดำเนินชีวิตที่ดีแล้วก็ไม่ก้าวพลาดเข้ามาสู่สถานพินิจค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวมาว่าจริงๆที่นี่เนี่ยยังมีหน่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาไหมคะ
ใช่ค่ะมีคลินิกให้คำปรึกษาครอบครัวค่ะซึ่งซึ่งเป็นเป็นคลินิกที่มีนักวิชาชีพที่มีนักสังคมสงเคราะห์มีนักจิตวิทยาที่ดูแลรับผิดชอบในในเรื่องของการให้คำปรึกษาครอบครัวแล้วก็เด็กๆอะค่ะ หากใครที่สนใจอะค่ะคลินิกให้คำปรึกษาค่ะจะมีในสถานพินิจทั่วประเทศค่ะเจ็ดสิบเจ็ดแห่งเลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะพร้อมและยินดีให้คำปรึกษาผู้ปกครองแล้วก็น้องๆว่า หากใครมีความไม่สบายใจหรือกังวลใจในพฤติกรรมต่างๆนะคะเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะให้น้องๆได้ได้พูดคุยกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะหาข้อมูลเช่นสมมุติเราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเราสามารถที่จะหาข้อมูลได้ค่ะพิมพ์เข้าไปในใน Google หรือว่าในแพลตฟอร์มได้เลยค่ะว่าสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอะไรแล้วก็ search หาเบอร์โทรได้เลยเบอร์โทรนั้นสามารถโทรมาได้เลยแล้วก็อาจจะขอสายนักสังคมหรือนักจิตวิทยาก็ได้ค่ะเพื่อที่จะปรึกษาเรื่องอะไรแจ้งได้เลยนะคะซึ่งคลินิกนี้ค่ะคุณนิตาค่ะเป็นที่ฮอตฮิตมากในในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าฟาร์มเองก็ก็เป็นหนึ่งคนที่ที่ได้รับหน้าที่ในการให้คำปรึกษาครอบครัวเหมือนกันแล้วก็เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วก็มีผู้ปกครองที่โทรมาคือเขามีความไม่สบายใจในในพฤติกรรมของลูกเขาอะไรเงี้ยโทรมาแล้วก็มีการพูดคุยให้คำแนะนำแล้วก็ให้ทางออกที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อืม
ลองลองพิจารณาดูค่ะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เหมือนแบบป้องกันไว้นะคะ หรือว่า
ใช่ค่ะ
ช่วยแบบเปิดทางบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็มืดแปดด้านเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
จะไปยังไงไปทางไหนต่อหรือแม้กระทั่ง น้องๆเองบางทีก็รู้สึกว่าบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะพูดกับผู้ปกครองได้ตรงๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางสถานพินิจจัดทำให้ทั่วประเทศเลย เจ็ดสิบเจ็ด แห่งนะคะ
เจ็ดสิบหกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณฟาร์มแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพละกำลังสำคัญของบุคลากรของชาติของเรานะ ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ไว้โอกาสหน้าค่ะ มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจอีกนะคะ เราก็จะมาบอกต่อกันในรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณนิตาแล้วก็ขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับฟังมาถึงจนเวลานี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณฟาร์มนะคะ โอกาสหน้าเราคงจะได้เจอเจอกันอีกนะคะ มาพูดคุยกันแบบนี้อีกนะคะ สำหรับคุณฟาร์มนะคะ หรือคุณสุนทรี อึ้งเกลี้ยงนะคะ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการนะคะ ณ สถานพินิจนะคะ ที่บ้านประทุมนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้ขอบอกต่อ